ข้อ3วรรคพี่น้อง หนึ่งตาบะเตาบัต ชีวิตของเราท่านทั้งหลายพี่น้องครับมีอยู่3ข้อนี้ที่สำคัญที่เราจะต้องปรับปรุง หนึ่งคือเตาบัต พี่น้องต้องไปตามเล่เช็คเล่เนาะตรวจสอบเล่ว่าเตาบัตคืออะไร ทำอย่างไรเรียกว่าเตาบัตเตาบัตที่จะซ้อทำหรือเตาบัตที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบรับแบบไหน สองหลังจากเตาบัตแล้วว่าอามานะ อีมันพี่น้องศรัทธา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งหลักอีมัน เรื่องหลักอากีดะห์หลักศรัทธามีกี่ข้อรายละเอียดเป็นเช่นไรพี่น้องเนาะ หลักอากีดะห์หลักศรัทธาแต่งให้ครบเนาะไม่ว่าจะเป็นซีฟัตวาญิบ สำหรับอัลลอฮ์มุสตาฮินฮารุส ในวิชาอุซูลุดดีน สามและวะอามีลาซอลิฮาทำอามาลันที่ซอเลห์ สามประการเช่นนี้พี่น้อง ฟาอูลาอิกะยัดคูลูนันญันนาอัลลอฮ์ว่าพวกเขาเหล่านั้นอัลลอฮ์ประกันเลยพี่น้อง ได้ข่าวสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีเบี้ยเป็นร้อยล้านพี่น้องที่รักครับ มีเบี้ยเป็นพันล้านเป็นเบอร์ล้าน ไปในวันอาคิเราะห์นี่ไม่มีค่าแต่อย่างใด พี่น้องไม่ปฏิเสธไม่สงสัยเลย บางคนพี่น้องว่าชานโทกกันเลย น้ำท่วมหมดพี่น้องบริเวณข้างๆติดอยู่ บนหิ้งหลังคาบนเก้อพี่น้อง เบี้ยในธนาคารเบิ้ลล้าน ทองคำนักกี่บาทพี่น้องยังครบ แต่มีทรัพย์สินสมบัติทั้งหมดนั้นพี่น้องขับภาวะดังกล่าวพี่น้องเนาะถามว่ามีผลประโยชน์อะไรมั่ง แลกกับข้าวกลอง20 บาทพี่น้องครับ เพื่อนว่าเอาตานัวน้ำเบียร์อยู่ในนู้นเลยกับข้าวกลองนี่พี่น้องอันหนึ่งกลองนี่น้องไอ้โนมูลค่าเป็นพันล้านแต่นี่ข้าวกลองมูลค่า20 บาทเนี่ย พี่น้องก็หาคำตอบได้ว่าข้าวกลองนี่พี่น้องมีความสำคัญต่อเราเป็นอย่างยิ่งเพื่อรักษาชีวิต เพราะฉะนั้น ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ริสกีแก่พวกเรามากๆพี่น้องชูโกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนื่องจากนั้นพี่น้อง สามารถที่จะ เนาะรวมสมทบทุนทำบุญพี่น้องเนาะ ของมัสยิดบางเนี่ยบางลามแห่งนี้ในการที่จะก่อสร้างอาคารเรียนให้กับลูกหลานและเยาวชน นะพี่น้องก็ยังสามารถนะบริจาคผ่านหมายเลขบัญชีมาได้ เพราะทำไมพี่น้อง เพื่อที่จะเป็นเสบียงให้แก่เราเนาะในวันอาคิเราะห์ในโลกหน้า